สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ อยู่กับทีมงานโทหนึ่งออมทรัพย์อิงอุ่นนะครับที่เห็นนี่ก็คือฟูโซ่สุดหล่อนะครับของมอตาล จอดอยู่ที่แคมป์ ที่พัก นะครับนี่เจ้าพารวยของเราก็อยู่ตรงนี้รถไถอยู่ตรงนู้น ทีมงานก็กินข้าวเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ยังอยู่ ที่แคมป์ เนื่องจากว่าเสียตินให้ช่างนะครับมา เช็คระบบ ปั๊ม ระบบ การทำงานของ เจ้าสมพงษ์นะครับรถแบคโฮ โกเมโก้ เอส เค ศูนย์สี่ห้า ก็เลย ทีมงานก็ยัง ไม่ได้ขยับตัวไปไหน นะครับ หกล้อมีทั้งหมดสี่คัน วันนี้จัดมาแค่สี่ครับ มีหมอตาลมี เสียต้อม มี เสียนนท์นะครับหนุ่มนนท์ แล้วก็มีจานโอ นะครับในส่วนของหกล้อ ส่วน รถแมคโครก็จะเป็นจันชู นะครับ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะลุยแล้ว ลุยเลยบ่ แต่ไปรอไปรออยู่นู่น พรุ่งนี้วันเกิดจานโอนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวย
เกไปหนึ่งปีแล้ว
แก่ไปอีกปีแล้วเท่าไหร่ปีนี้จานโอ
สามแปดสามแปดเต็ม
สามแปดเต็มพรุ่งนี้ หน้างานนะครับอยู่ที่บ้านจันดุมตำบลจันดุม อำเภอพลับพลาชัยจังหวัด บุรีรัมย์ครับ ไม่แน่ใจว่าพลับพลาชัยหรือว่าประโคนชัยนะ ดูผ่านๆ ตอนขับมานี่ ต้องมีชัยแน่นอน นะครับ ขยับตัวกันแล้วครับ หมอตาลทอทง หนุ่มนนท์ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจานโอ นะครับ ส่วนนู่นเจ้าสมพงษ์อยู่ ในป่ายูคาครับ บนลำห้วย หน้างานก็จะเป็นการขุดดิน ปิดกั้น ปิดกั้นลำห้วยเอาไว้ก่อนนะครับกั้นน้ำเอาไว้ก่อน นี่จุดหนึ่งยังไม่ถม เพราะว่า ทางฝั่งของ การก่อสร้างประตูน้ำนะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับยังเหลือหินอยู่ น้ำมาท่วม นะครับต้องต้องปิดกั้นเอาไว้ก่อนให้น้ำ ไม่เข้ามาบริเวณจุดก่อสร้างนะครับ มีงานทำตลอดเลย ทีมงานโทรหนึ่ง สงสัยจะต้องมาขอ ร่วมทีมงานซะแล้ว วิ่งตามกันเข้าไปนู่นแล้วครับ ส่วนนายช่างก็กำลัง ตรวจเช็คนะครับรถแบ็คโฮอยู่ เช็คระบบต่างๆนะครับให้เข้าที่ให้ ระบบการทำงานนะครับสมดุลกันเหมือนเดิม เนื่องจากว่า ระบบการทำงานนะครับมันอาจจะไม่สมดุลกัน มัน มันรวนมัน ขัดข้องตรงไหนก็ นายช่างครับ ก็จะทำการแก้ไขให้ นี่ก็จะเป็นน้องใหม่นะครับน้องใหม่ของทีมงานโทหนึ่งโอ้โห ท่อวน เลด เต็มลำเลย วนเลดเต็มลำ อีสุเดก้า พี่โอคันนี้มานานเท่าไหร่แล้ว มานานกี่วันแล้วกี่เดือนกี่
มาได้สองวันนี้
สองวันนี้ เอาเข้าบ้านหรือยังเนี่ย
หืม
เอาเอาไปบ้านหรือยังหรือเอามาหน้างานเลย
ไหนนี่นะ
ครับ
โอ้จอดจะเป็นเดือนแล้วอยู่บ้านเพิ่งเอามาวิ่งได้สองวันเอง
อ๋อ
เมื่อวานเผาขาดไปแล้ว
ถึงว่าแหละ เมื่อวานเผาขาดไปเส้นหนึ่ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นหน่อยครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเท แต่ว่าอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นยังเทไม่เสร็จ อากาศค่อนข้างร้อนครับ หนึ่งเดือนเต็มไม่ได้มาหาทีมงานเลย หมดแต่ไปขับ หกล้ออยู่ เอาเจ้ายอดอัศวินออกไปลุยงาน เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับ กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ เครื่องมือช่าง มาเต็มเลยครับ เต็มกระบะเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนอยู่นั่น ก็ ให้นายช่างนะครับเขา ตรวจเช็คเจ้าสมพงษ์ นะครับเสร็จสับเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่แล้วกันครับ ขอหยุดเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ